สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซเบเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท ISUZU นครหลวงนะครับ สาขาธัญบุรีคลอง10นะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามาชมรถข้างหลังสวยๆคันนี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถแต่งซิ่งนะครับ พร้อมใส่ชุดแต่งเลยนะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น CAB4 1.9 เกรด S นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 771,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยนะครับ สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีที่เซลเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็คือสีเทาแลมโบนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกก็คือบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ ก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีเทานะครับสำหรับตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนการตกแต่งครับ ใส่ตัวชุดแต่งสเกิร์ต X Sporty ครับ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ ใส่สเกิร์ตหน้ามาให้แบบนี้เลยสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ยังจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้เนอะแต่ว่าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับลูกค้าสำหรับด้านข้างครับเราก็มีการติดสติกเกอร์ตัว X Sporty มาให้แล้วครับ แล้วตัวชุดครอบข้างสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกครับ ก็จะเป็นล้อแม็กก้านใบพัดสีดำหยอดแดงแบบนี้ครับ ตัวปกติตัวธรรมดารุ่นก็คือจะเป็นตัวล้อกระทะเนอะแต่ว่าตัวนี้เน้นใช้งานเน้นแต่งซิ่งสวยงามก็ลูกค้าเลือกมาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากทั้งตัว S แล้วก็ตัว L นะ ชอบแบบไหนก็สามารถทักมา inbox กันได้นะครับ ตัว Cab 4จะมีสัญลักษณ์ลงสติกเกอร์ให้แบบนี้นะครับ เบ้ามือเปิดจะเป็นสีดำทั้ง 4 ชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็รวมด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ ว่าความสวยงามของตัว S นะครับ มีความสวยงามแบบไหนบ้างเนาะ ตัวนี้มีการจัดทรงครับโหลดหน้า 2 หลัง 3 มาให้เนาะก็สวยงามไปอีกแบบขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับสำหรับตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายธรรมดาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับ built-in ตัวกล้องมองถอยมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ติดสเกิร์ตท้ายมาให้ด้วย ก็ดูเท่ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยเนาะหรือว่าลูกค้าท่านใดบอกว่าอยากได้เป็นไฟ LED ได้ไหมก็จัดให้นะทักมาคุยกับเซเบียได้เซเบียยินดีให้บริการเลยนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมภายในมันบ้างแล้วกันครับสำหรับในตัวรุ่น Cab 4 1.9 เกรด S Auto ครับ สวยงามแบบไหนบ้างเนาะนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะครับ มีตัวปรับ multifunction มาให้แล้ว สามารถปรับโหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธมาให้นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเนาะจะแตกต่างจากตัวรุ่นเดิมครับ ตัว 23 จะเป็น 7 นิ้วนะครับ ก็ระบบใช้งานง่ายนะครับเราใช้งานได้รวดเร็ว แล้วก็บอกตัวเล่นลูกเล่นได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ระบบองศารถระบบเอียงครับ ก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมเนาะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ แรงม้าอยู่ที่150 แรงม้านะครับ เครื่อง 1.9 ก็ประหยัดเน้นประหยัดภาษีเน้นสะดวกสบายในการขับเนาะถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้านะครับ แต่ว่าเกรด S ก็ยังเป็นเบาะผ้ามาให้อยู่ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับสำหรับตัวกระจกไฟฟ้าครับเป็นกระจก ปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แต่ว่ายังเกรดอย่างนี้ยังพับมืออยู่เนาะแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้มาให้นะครับ จากโรงงาน 2 ดอกเนาะ ก็ในเกียร์ออโต้ก็จะมีตัวปรับ ระบบลื่นไถลระบบidling stop เรามีมาให้นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ทุกรุ่นเลยเนาะเดี๋ยวเซเบพารับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านหลังครับก็เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมเนาะก็จะเน้นการ นั่งสะดวกสบายนะครับ ก็คือแบบนี้สวยงามนะครับ ก็ขึ้นอยู่การใช้งานเนาะถ้าลูกค้าสนใจดูเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง ก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ ก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปนิดนึงแล้วกันครับ เบอร์โทรสายด่วนเซลเบียร์ครับ 089-897-9862 นะครับ ช่องทาง ทางตรงนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจนะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลอง 10ปทุมธานีเซลเบียร์ครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์มาคอมเมนต์กันได้นะเซลเบียร์มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่าเข้าสู่บริการต่างๆก็คือเข้ามากดติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องทาง TikTok ครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า ISUZU Sale Beer จัดให้ครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะเซเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตรีวิวให้ทุกๆวันเลยสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์หรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ครับพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับก็จะขึ้นอีกหนึ่งช่องทางเลย สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซเบียด้วยกันนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะเซเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกอาทิตย์เลยนะเข้าไปกดติดตามมาได้ หรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ สำหรับช่องทางสุดท้ายครับช่องทาง Google ครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลอง10ธัญบุรีปทุมธานีครับก็เข้าโทรมาสอบถามรายละเอียดรถใหม่หรือว่าเข้าสู่บริการซื้ออะไหล่ครับเซเบียยินดีให้คำปรึกษาเลยสามารถโทรมาคุยกันได้เนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับทุกช่องทางเนาะ สำหรับวันนี้ก็เซเบียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ